หลายๆคนอาจจะเคยเจอเจ้าหน้าที่แบงค์นะโทรมาบอกว่ามีแผนความคุ้มครองได้ผลตอบแทนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆตัวเลขที่เขาพูดมาเนี่ยก็ไม่ได้ ว่าเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเออ message มันอาจจะบิดเบือนไปนิดนึงนะเพื่อทำให้เราตกใจกับตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าระหว่างตัวประกันกับตัว พวกสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ อย่างแรกเลยนะต้องบอกก่อนนะคือตัวประกันเนี่ยชื่อมันก็บอกว่าเป็นเรื่องของการประกันภัยนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคือจะคุ้มครองในกรณีที่สินทรัพย์ของเราเนี่ยเสียหายหรือว่าเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วกระทบกับคนข้างหลังการเกิดอุบัติเหตุการเจ็บป่วยต่างๆมันหมายความว่า ถ้าเกิดเราเหตุ สุดวิสัยพวกนี้ตัวประกันเนี่ยจะมาช่วยคุ้มครองของเรานะซึ่งตัวอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์และประกันบ้านต่างๆนะ จุดเด่นของมันนะก็คือ เราเนี่ยจะ คำนวณเรื่องของเบี้ยที่เราต้องจ่ายให้ประกันเนี่ยได้ทุกๆปีนะว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วก็ ให้ความสบายใจแล้วนะว่าเราเนี่ยมีวงเงินคุ้มครองส่วนเนี้ยคุ้มครองเราอยู่แต่ต้องบอกก่อนเลยนะเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยตัวประกันเนี่ยจะไม่มีทางสู้เกี่ยวกับการลงทุนได้เลยนะถ้าเกิดใครพอคิดเรื่องเอ่อ ซี เอ จี อาร์ ได้นะคือผลตอบแทนทบต้นเนี่ยโดยปกติแล้วนะถึงแม้จะเป็นประกันออมทรัพย์ก็ตามนะก็คาดว่าไม่เกินจะอยู่ที่สักประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเมื่อเทียบกับตัวการลงทุนนะก็จะต่างกว่ากันเยอะนะ ส่วนต่อมาเป็นเรื่องของการลงทุนนะวัตถุประสงค์มันก็ง่ายมากนะก็คือเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือว่าเพิ่มความมั่งคั่งของเราเข้าไปนะตัวอย่างก็ไม่ว่าจะเป็นพวกกองทุนหุ้นคริปโตอสังหาหรือว่าทองคำนะแต่ว่าด้วยที่ว่าวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยคือการเพิ่ม return นะหรือว่าเพิ่มผลตอบแทนเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะในโลกความเป็นจริงคือยิ่งผลตอบแทนสูงอะความเสี่ยงก็จะยิ่งสูงนะความเสี่ยงในที่นี้คือ ความผันผวนของตัวราคาหรือสินทรัพย์ละเช่นถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงมากอะเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าโอกาสที่เวลาราคามันจะผันผวนลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะ ก็จะทำให้ high risk high return นะอย่างที่เราเรียนหรือว่าได้ยินกันมาค่อนข้างเยอะนะ เปรียบเทียบรวมๆอีกทีหนึ่งนะก็คือเป้าหมายของตัวประกันนะหลักๆนะคือเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงเท่านั้นนะผลตอบแทนเนี่ยแทบจะต่ำหรือว่าไม่มีนะส่วนความจำเป็นนะอันนี้ก็แนะนำให้มีสำหรับการวางแผนการเงินแบบ overall นะตัวอย่างก็คือพวกประกันชีวิตประกันสุขภาพนะ หรือว่าการลงทุนนะหลักๆก็คือเราจะโฟกัสมุ่งเน้นไปที่การหาผลตอบแทนนะแน่นอนนะผลตอบแทนที่สูงต้องย่อมแลกมาด้วยกับความเสี่ยงที่สูงนะความจำเป็นก็อันนี้ก็จะ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนนะว่าจะต้องการผลตอบแทนที่สูงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบอกได้เลยว่าพวกเราทุกคนไม่มีใครหนีพ้น ในการลงทุนนะคือเพราะว่าด้วยระบบทุนนิยมแล้วมันผลักดันให้เราไปในด้านนี้ทั้งหมดนะตัวอย่างก็จะเป็นพวกหุ้นกองทุนรวมคริปโตหรืออะไรก็ตามนะและแน่นอนนะถ้าเกิดใครสนใจนะต้องการคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเกษียณวางแผนภาษีวางแผนความคุ้มครองให้ครอบครัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะก็จะมีผมและทีมงานคอยให้คำแนะนำนะถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรก็ตามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ